หลังจากที่เราได้หินลอยฟ้ามาครับ มันก็มีอีเวนต์ เดินมาแล้วเจออีเวนต์ครับ รีบอัดเลย <laughs> กลัวอัดไม่ทันครับผม มี cutscene ด้วย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ครับ มาดูกัน เดินมาเจอทะเลทรายแล้วเนี่ย ทรายก็เปิดออกก็มีเรืออะไรไม่รู้โผล่มาครับผม เราได้รับ เอ่อ เอ่อ นั่นแหละ ยาน ยานบินนะ เอา ยานบิน อ่ะ เราก็ เดินมาเจอแบบงงๆเลยอะ แล้วยานบินจะบินไปไหนล่ะครับ เอ้า แล้วกูไปไหนวะเนี่ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ โห จากนี้คือเราไม่ต้องขึ้นเรือแล้วใช่ไหม บินไปเลย กลางอากาศเลยเนี่ย จะลงตรงไหนเอา อยากจอดตรงไหนก็จอดครับ เป็นไง เอาอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าจอดบนภูเขาได้ไหม ไม่ได้ <laughs> อย่างเงี้ย โอ้ย อยากเห็นคนไทยบินได้จริงนี่ไง โห ลงภูเขาไฟได้หมดเลย ตอนนี้เราบินได้แล้วครับ เอาอย่างนี้เลยนะเกม ผมอยากไปลงไอ้ตรงที่มันเป็นหลุมๆอะ ที่เราเคยเจอสำรวจเจอไง นี่เป็นไง เอา เอา เดี๋ยว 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 เอาลงไม่ได้อีก อ๋อ มันจะมีเงา เงาบนพื้น เราก็เลือก เลือก เลือกที่ลงให้มันดีๆหน่อย ลงน้ำก็ไม่ได้ เรื่องเยอะจังเลยเนี่ย ลงป่าได้ไหม เอ้า เอา เอาสักดีๆดิ โอ้โห มัน มันก็ไม่ให้เราจอดเนาะ อันนี้ จอดแล้วก็ไปต่อไม่ได้ เอาขึ้นก็ได้ ห้ามจอดตรงที่เป็นน้ำอะไรเงี้ย เอ็งจะเรื่องเยอะไปไหนเนี่ย ห้ามจอดตรงที่เป็นป่าอะไรเงี้ย เดี๋ยว ถ้ามีเรือบินแล้วใช่ว่าจะสะดวกใช่ไหมเนี่ย สำรวจแล้วคือกูต้องเดินอ้อมมาใช่ไหม แล้วก็เดินอ้อมมาอย่างนี้ ถ้าจะขึ้นไอ้ปราสาทนี้ก็คือ คือกูต้องจอดตรงนี้แล้วกูต้องเดินอ้อมมาใช่ไหม กูเห็นอนาคตแล้ว โอเค รู้เรื่องครับผม มีเรือบินมันจะบินให้มันสะดวกก็ไม่สะดวกเนาะ ก็แปลก ก็แปลกดี เป็นเรื่องที่แปลกๆดีครับผม เอาไฟราคาไปกินไป สฟิงค์เนี่ยก็วิ่งหนี จะหนีทำไม โอ้โห ไฮด้ายังหนีดู มึงหนีไม่พ้นหรอก ว่ากันเดี๋ยวก็เจอกันอีกใช่ไหม ใจร้ายมากเลย ดาบไฟ เงินเฟ้อครับ ตอนนี้เงินเฟ้อ เงินเฟ้อจริง มีเรือบินทำไมกูต้องเดินอ้อมวะ กูเคยสงสัยไหม เวอร์ไทเกอร์กับเซเบอร์ทูธครับผม มีเรือบินทำไมกูต้องเดินอ้อมวะเนี่ย หาที่จอดไม่ได้นะ คิดดูเหอะ เกมมันก็ออกแบบมา เรือไปจอดอยู่นู้น ดูดิ Citadel of Trial หืม ข้างหลังเป็นไรอ่ะ มีอะไรก็บอกมาลุง เจ้ามาเพื่อหามงกุฎสินะ ปณิธานของเจ้าไม่ต้องสงสัย ก็ดี ข้าจะให้บททดสอบที่เหมาะสมแก่เจ้าไปเลย ไปนั่งบนบัลลังก์ ความกล้าหาญ จะได้รับการทดสอบ ถ้าหากว่าเจ้าเป็นผู้กล้าหาญจริงๆแล้วก็ มันก็จะ ฮะ อะไร ยังไง ที่นี่เขาไว้ทำอะไร มีตะไคร่น้ำขึ้นด้วยนะ ถ้าเราไปนั่งมันจะเป็นไง จุดวาร์ป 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 วาร์ปไปไหน ใครอะ หมี หมีพ่นไฟ นั่นไงว่าเจอมอนแล้ว เคลโกเลม ให้ อี พี เยอะนี่ผมขอหยุดฟาร์มตรงนี้เลย ปิดคลิปเลย ถ้ามันให้ อี พี เยอะนะ เก้าร้อย โอเค คุณผู้ชม ผมไม่ต้องบอกเลย ผมขอหยุดคลิปวันนี้แล้วฟาร์มอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งครับ ขอบคุณครับที่รับชม